นักเรียนซึ่งสืบทอด เจตนารมณ์ของการก่อตั้งโรงเรียน ที่ท่านเข้าลงตำแหน่งในวาระแรกๆ ก็สนับสนุนให้เกิดการก่อตั้งวงโยธวาทิต โลกเรา นะครับ พวกเรากันเองพวกเรากันเองมาร์ค
ขาวและชมพูนะคะ
อ่าขาวชมพูอ่อนหวานเชียวนะครับอ่อนหวานเชียวแต่ความเข้มแข็ง นะยก
อนุบาลเทศ
เอาขอเสียงด้วยนะแบทจีนะครับต้อนรับต้อนรับ เออวันนี้มัน
อยู่ประจำประลัมพิธีก็ต้อนรับได้ทุกขบวนเลยนะคะทอสี่บนขบวนของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ใช่ครับใช่ อ่าโอ้โหมีขบวนโคม ขบวนอันนี้ที่ป้ายสี่เหลี่ยมเนี่ยเขาเรียกอะไรนะผอแหววเนี่ยเขา
ความล้ำธรรมชาติแน
นี่งามล้ำธรร่มชาติเนี่ยมี
หญ้าแฝกนะคะ
ต่างๆมาเดินขบวนด้วยมีสัตว์มาเดินขบวนด้วยนะครับมีอ่ามีสัตว์
รวงข้าว อ่ามีมีลิ
เอา อ่าต้อนรับมาเออโอ้โหมีขบวนอะไรเนี่ยนี่ขบวนอะไรครับเนี่ย
นางฟ้าตัวน้อยๆไหมคะถือดาวมาด้วย
อ่า เขา
รองประเทืองพ่วงกองนักการนะคะ ประจำโรงเรียนก็คือสีเหลืองนะคะ
และ สีสีเหลืองกับสีแดง
สีเหลืองกับสี
ขบวนกันมาอย่างสวยงาม อ่านำโดย ไม่รู้แกใส่โบกมือหน่อยโบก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 มือหน่อยโบกมือโบกธงอ่าโบกมือโบกธงซื้อบ้าง หนูน้อยโบก
นะคะผู้อำนวยการ โรงเรียนวัด
ให้เดินห่างๆกันด้วยนะครับเพราะว่าเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตราย ซึ่งจะเป็น
ธงประจำ
เพราะว่าไม้หนึ่งไม้หนึ่งเนี่ยน่ากลัว
เรียนก็จะเป็นธงสีม่วง
เข้ามาเพราะว่าได้ไม่รู้ว่ากินแรงหรือเปล่านะครับไม่ยอมเดินนะครับ อาศัยขี่จักรยาน
วิสัยทัศน์ประจำโรงเรียนนะคะก็จะเป็นโรงเรียนเป็นบ้านที่อบอุ่นและปลอดภัย
อ่า
มุ่งสร้างปัญญาภายในใช้รูปแบบ
ตาม
Active Learning มุ่งการ
เสื้อสีม่วงลายสวยเจียวนะครับพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนเรศวรนะ เราชาวพิษณุโลกและของคนไทย
ตามด้วย
และมีลำวงย้อนยุคสาวสวยโอ้โหในวันนี้คงได้เห็นลำวงย้อนยุคเต้นกัน
แล้วก็ตามด้วยคำขวัญประจำจังหวัดด้วยนะคะพระพุทธชินราชงามเลิศถิ่นกำเนิด
อ่า นี่ เดี๋ยวคืนนี้ขอยืมชุด
ตากถ้ำและน้ำตกหลากตระการตา
อ่าโอ้โหมาหยุดคิดมาหรือไปเตะบอลนะครับ มียกน้ำหนักมีโอ้โหได้แชมป์โลกแข่งขันแชมป์โลกด้วยนะครับได้แข่งขันแชมป์โลกมาด้วย
มีโกฟุตบอลด้วยค่ะ
อ่า กีฬา
โอ้ตีไม้แบตขาดขาดคู่นะคะไม้แบต
บริหารแบบมีส่วนร่วม
อ่าใช่ใช่ใช่
เจลแอลกอฮอล์สเปรย์ล้างมือ
เฮ้ยวัคซีนวัคซีน
ใช่เอสเปรสโซ่นั้นกาแฟ โควิดมันน่ากลัว
ไม่ใช่เหรอ อ่า
อยากกักตัวที่ห้องเธอนี้
อยาก เย้ เปลี่ยนใหม่ดีกว่าขวา
ไว้ก่อนนะคะตามมาด้วยขบวนนักกีฬาเทเบิลเทนนิสแบดมินตันตะกร้อวอลเลย์บอลบาสเกตบอล
อ่า ครับผม โอ้
สู้สู้ไม่ถอยด้วย
โหดังมากเลยโอ้ปีนี้มาพร้อมมากขบวนสุดท้ายเทศบาลห้าวัดพันปี แล้วเนี่ยเสียงดังมากเลยอ่ะและเทศบาลเสียงดังอยู่เปล่า ทำลังกาบินปีนี้ก็เสียเลียเลียเลีย
สถานศึกษา
จริงๆจะให้พูดเป็นภาษาใต้นะเนี่ย
สีประจำโรงเรียนเป็นสีแสดนะคะ วิสัยทัศน์โรงเรียนจัดการศึกษาได้มาตรฐาน
โดยสำนักการศึกษา ได้กำหนดจัดการแข่งขันกรีฑา กรีฑา รุ่นอายุไม่เกิน แปด ปี ถึงรุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปี ทั้งชายและหญิงจำนวน สามสิบหก รายการ ในวันพุธที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยสิบห้า ณ สนามกีฬาจังหวัดพิษณุโลก ให้นักเรียนได้เห็นคุณค่าของการเล่นกีฬาและการส่งเสริมการเล่นกีฬา นำไปประกอบอาชีพได้ สี่ เพื่อเป็นการเสริมสร้างและพัฒนาบุคลิกภาพ นักเรียนไปสู่พฤติกรรมที่ดี โดย ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญ ประธานในพิธีได้กล่าวให้โอวาทและเปิดการแข่งขันกีฬากรีฑากลุ่มโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครพิษณุโลก
จัดการแข่งขัน ท่านผู้บริหารเทศบาล ท่านปลัดเทศบาล ท่านรองปลัดเทศบาลนครพิษณุโลก ท่านหัวหน้าส่วนการงาน ท่านผู้บริหารสถานศึกษาโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครพิษณุโลก หัวหน้าภาควิชาพละศึกษาและวิทยาศาสตร์การออกกำลังกาย กรรมที่มีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่งต่อเด็กเยาวชนและประชาชน เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่าการเล่นกีฬาหรือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอย่อมทำให้ร่างกายแข็งแรง สมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยเบียดเบียน และนำไปสู่การมีสุขภาพจิตที่ดี นอกจากนั้น การแข่งขันกีฬายังช่วยให้สังคมอยู่กันอย่างมีระเบียบวินัย มีความสุขและนำมาซึ่งความเจริญของบ้านเมืองได้อีกทางด้วย การจัดกิจกรรมกีฬากีฬากลุ่มโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครพิษณุโลกในครั้งนี้ เป็นสิ่งที่ดีในการช่วยการพัฒนาทรัพยากรบุคคลได้แก่ เด็กเยาวชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่สูงขึ้น จึงถือเป็นกิจกรรมสำคัญที่น่าส่งเสริมและสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งชุมชนทุกประการ ท้ายนี้ดิฉันขอขอบ
ตอนนี้ท่านประธานได้ลั่นฆ้องชัยนะ ก็เป็นสัญญาณ ของการเปิดการแข่งขันกีฬา ในโรงเรียน
เหรียญเงินเทควันโดเครุกิประเภทยุวชน อายุ เก้าถึงสิบ ปี การแข่งขันกีฬาเทควันโดทับคอเกมจังหวัดพิจิตร เหรียญทองเทควันโดพุมเซ่ ประเภทยุวชน เหรียญทองเทควันโดเครุกิประเภทยุวชน แข่งขันกีฬาเทควันโดจังหวัดสุโขทัยเมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อย
ผลัด สี่คูณหนึ่งร้อย เมตรชาย รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี
ไปแล้วครับจบไปแล้วตอนนี้สัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้น
ขอปฏิญาณตน
ขอปฏิญาณตน
ณที่นี้ว่า
ณที่นี้ว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
คือนักกีฬาสมัครเล่น
คือนักกีฬาสมัครเล่น
และขอปฏิญาณตนว่า
และขอปฏิญาณตนว่า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จะแข่งขันกีฬา
แข่งขันกีฬา
ด้วยจิตใจ
ด้วยจิตใจ
ของนักกีฬา
ของนักกีฬา
อันแท้จริง
อันแท้จริงจริงจริงตอนนี้นักกีฬาแต่ละโรงเรียนก็สามารถเดินตรงออกมา ด้านหน้านะครับด้านหน้าอัฒจันทร์ของตัวเองได้เลย
ในขณะนี้นักกีฬาทั้ง แปด จุด การวิ่งผลัดแปดจุด พอห้า พอสี่ พอหนึ่งส่งไม้สุดท้ายแล้วค่ะ ไม้สุดท้ายแล้วค่ะ ตามมาด้วยโรงเรียนเทศบาลสองและโรงเรียน เอิบเอิบเอิบพอสี่จะแซงแล้ว สู้ๆค่ะ น้ำ ในช่วงการรับรางวัลทั้ง สิบสอง รายการนี้นะคะ นะคะกองเชียร์เดี๋ยวประกาศรางวัลนะคะ รับ
นะคะทุกท่านเลยนะคะแปดคนนะคะ
แข่งขันด้วยนะคะ นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ